เรามาเติมความสุขให้ตัวคุณเองดีกว่าค่ะ เพื่อพลังงานของคุณและเสน่ห์ของคุณกันนะคะ ในวันนี้ไพ่อยากจะบอกให้คุณทำอะไรสามใบนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม ยังไม่จบค่ะ สามใบนี้ปุ๊บ ปักอยากรู้เลยว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ขอสามใบ หนึ่ง คนที่คุณคิดถึงนะ ต้องเป็นคนที่คุณคิดถึงนะคุณ สามใบ อ่ะ ทีนี้เท่ากับว่าในคำทำนายนี้นะ จะมีทั้งหมด สอง สองคำทำนายด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า energy ของคุณวันนี้จะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ของคุณ ทำให้ตัวเองมันมี energy ที่ดึงดูดยังไงนะคะ อ่ะ เรามาดูสามใบแรกกันนะคะ ในสามใบแรกนะคะ โอ้โห ขึ้นมาแล้วว่าใครที่กำลังเตรียมตัวไปออกกำลังกาย หรือว่าจะลงเข้าคอร์สพวกพิลาทิสหรืออะไรเงี้ย หรือว่ายืดเส้นกล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งการ เขาเรียกว่าสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย ก็ทำได้เลยนะคะ ไพ่บอกว่าไปทำสิ่งที่คุณไม่ชอบ บางคนไม่ชอบออกกำลังกาย แต่ต้องไปออกกำลังกายนะคะ ก็แนะนำว่าลงเข้าคอร์สพวกออกกำลังกายไปได้เลย หรือใครที่กำลังรู้สึกว่ามันเมื่อย มันแบบว่า โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะคะ ไพ่ก็บอกว่าใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ อันนี้น่าจะง่ายที่สุดสำหรับพวกคุณแล้ว อย่างที่สองคือ Nine of Swords Nine of Swords เป็นตัวบอกว่า วันนี้อาจจะต้องทำอะไรให้มัน be on time นิดนึง ให้มันแบบตรงต่อเวลานะคะ ให้มันตรงต่อเวลาขึ้น ให้มันกระชับมากขึ้น อะไรที่มันเว่นเวอร์อะไรเงี้ย โอ้ ก็ ก็ผ่านไปก่อน ใครที่วางแผนจะซื้ออุปกรณ์กำลังกายเข้าบ้านนะคะ ป้าบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่อาจจะไม่ได้ระยะยาว เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เห็นอุปกรณ์อยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ทำ ต้องเอาตัวเองไปอยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้เห็นมาเลยว่าเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการดูแลเรื่องของเวลาทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น และคุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น นี่คือเรื่องแรกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ กดติดตามแม่หมอก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านไพ่คนที่คุณคิดถึงเขารู้สึกยังไงกับคุณในวันนี้นะคะ อ่ะ กดติดตามค่ะ กดติดตามก่อน ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึก energy มัน boost up ไหมคะ นี่แม่หมอก็นั่งจิบกาแฟ นี่แม่หมอดริปกาแฟเองนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อยๆดื่มแล้วมันค่อยๆละเมียดละไมในยามเช้าที่รู้สึกเราไม่อยากกระชากตัวเองตอนเช้าไงเราเลยแบบดริปกาแฟนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดคิดคิดยังไงกับเราบ้าง คนที่เราคิดถึงเขาคิดไง โอ้ยไม่ต้องห่วงค่ะ เขาคิดถึงคุณตลอดตลอดเวลา เขาบอกว่าแบบเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ค่ำมืดนะคะ หรือเช้ามืดนี่เขาก็คิดถึงคุณตลอดนะคะ ธีมสีนี่ค่อนข้างไปทิศทางเดียวด้วยกัน หมายถึงพลังงานออโรราที่เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่ามันสงบค่ะ มันอุดมสมบูรณ์ มันเชื่อใจ มันแบบโอ้อะไรหลายๆอย่าง แต่ High Priestess เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณสวยเสน่ห์แบบ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้คุณดูดีแบบสวยแบบลึกลับ สวยแบบว่า เออ มันดูมีอะไรอย่างเงี้ย The Star คือจับจ้องแล้วก็มองเธอเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ ส่วนหกดาบคือแบบ อยากจะเรียนรู้เธอไปเรื่อยๆ รู้จักเราไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่าการมีเราเหมือนแบบ เหมือนแกะของขวัญวันคริสต์มาส อืม เป็นไง คำพูด มันดี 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 เออ ก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ ใครที่อดทนฟังแม่หมอเดี๋ยวเปิดให้อีกใบหนึ่ง สิ่งที่เขาต้องการบอกกับเราอีกหนึ่งข้อความ เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขา ไม่ต้องเป็นห่วงเขา สองดาบคือไม่ต้องกังวลเรื่องเขา ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ อยากทำอะไรทำ life is too short สองดาบคือการตัดภาวะอารมณ์ออก และใช้เหตุผลมากขึ้น เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาโอเคนะ อยากให้คุณน่ะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น และอะไรที่อยากทำก็ทำ นึกถึงความสุขของตัวเองเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเขา เขายังอยู่กับคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นในพลังงานตรงนี้อยากให้คุณเปิดคราวจักระ แล้วก็ใช้ ใช้ความสัมผัสของคุณที่มัน beyond นะคะ ทำอะไรที่มันเป็นการให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น เรานึกถึงคนอื่นเยอะแล้ว เรานึกถึงตัวเองนะคะ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้รู้สึกฮิวใจบ้างไหมคะ แม่บอกว่าได้เลยว่า วันนี้แม่หมอรู้สึกแบบแฮปปี้กับคุณมากเลยนะ แล้วใครเห็นคลิปนี้คลิปแรกก็ขอให้คุณมี energy ที่สดใส แล้วก็ อยู่หล่อเลี้ยงหัวใจคุณไปทั้งวันเลยนะคะ สำหรับในครั้งนี้ขอให้คุณมีความสุข แล้วเรามาเจอกันในคลิปใหม่ กดติดตามกันไว้นะคะ